พาไปดูกับอีกหนึ่งกระแสร้อนแรงที่เป็นที่พูดถึงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันแบบวงกว้าง เมื่ออยู่ๆครับดันเกิดเหตุการณ์ที่2สตรีมเมอร์ดังระดับแนวหน้าของไทย อย่างกิตงายและ Doyser เกิดผิดใจกันกลางสตรีม โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นในไลฟ์สตรีมของกิตงาย โดยเป็นทางฝั่ง Doyser ครับที่ได้เข้ามาแซวประเด็นคู่จิ้นของกิตงาย แน่นอนครับว่าเมื่อ Doyser แซวมาแบบนี้ กิตงายน้องคนสนิทครับก็ได้แซวประโยคประโยคนึงกลับไปที่ตัว Doyser ซึ่งคำพูดที่กิตงายแซวกลับไปเนี่ยดูเหมือนว่าทาง Doyser จะมีท่าทีที่ไม่พอใจเท่าไหร่นัก
ยังไงกี่ไงจบยัง
ใกล้แล้วครับพี่ น่าจะจบละ
เอ้ยทำไมไม่นายไม่ไปดูอาการพี่แป้งอ่ะ
แล้วทำไมผมต้องดูด้วยอ่ะ
เอ้า ไม่รู้ถ้าพี่เป็นกิจนะพี่ไปแล้วจริง
ก็ผมไม่ใช่พี่ไง
ไป stream แล้ว